ลายคนก็รู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นทั่วโลกเลยแล้วก็ทั่วประเทศไทยด้วยก็คืออากาศที่ร้อนอุณหภูมิที่สูงขึ้นก็ผลมาจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง climate change
อืม นะ
แล้วมันเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วส่งผลกระทบอย่างมากเลยกับเกษตรกร
อืม
อะไรก็ปลูกไม่ขึ้นของสินค้าราคาแพงขึ้นสัตว์ก็ป่วยล้มตายเพราะว่า heat stroke ก็มีเยอะเนาะ
อืมของในทะเลตาย
ใช่สิ่งมีชีวิตในทะเลตายเพราะว่าอุณหภูมิน้ำสูงขึ้นแล้วแดดคิดยังไงว่าอีกประมาณสัก20
สัตว์ในทะเล
ปีแล้วกันเอาไม่ไกล
อืม
ว่าการเกษตรเนี่ยแล้วก็คนส่วนมากเนี่ยจะต้องปรับตัวในทิศทางไหน
Fossil fuel
ใช่เชื้อเพลิงฟอสซิลนะคะอ่า
น้ำมัน เราต้องใช้น้อยลงแน่นอนมันจะแพงขึ้นแล้วก็ผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมเรารู้มันเยอะเราต้องเปลี่ยนเราต้องลดลงต้องยกตัวอย่างการใช้พลาสติก
ค่ะ ค่ะ
การใช้น้ำมันดีเซล
เนี่ยก็เป็นผลผลิตมาจากน้ำมันทั้งหมดเลย
ใช่ ใช่แล้วก็ปุ๋ยอีกปุ๋ยวิทยาศาสตร์อีกมันทำจากน้ำมัน
ใช่ ใช่
สารเคมีที่เราใช้ในการฆ่าแมลงอะไรทำจากน้ำมันทั้งนั้นแหละ
ค่ะ อืม
ต่อไปนี้ เนื่องจากว่าน้ำมันจะแพงขึ้นจะมีน้อยลง และก็ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเราต้องหาวิธีใหม่เราต้องหาแนวใหม่แล้วก็
อืม
วิธีที่เราเลือกที่ Udon Organic Farm ก็คือว่าพยายามร่วมมือกับธรรมชาติมากขึ้น
ใช่พยายาม สร้างระบบนิเวศที่ดีนำความอุดมสมบูรณ์กลับมา
ใช่
อืม
แทนที่จะใช้พลังจาก fossil fuel จากน้ำมันเราพยายามใช้พลังในฟาร์มของเรามาจากแสงอาทิตย์
อืม ใช่มาจากแสงอาทิตย์ก็ยกตัวอย่างให้ดูได้ไหม
ก็มีสองอย่างเรื่องหนึ่งเราก็ ปลูกหญ้า
ค่ะ
ปลูกหญ้าให้วัวกิน
อ่า
ก็เป็นหญ้าเป็นการเก็บพลังงานจากแสงอาทิตย์
อืมเป็นการผลิตอาหารเอง
ร่วมกับเชื้อรากับแบคทีเรียอยู่ในดินเพื่อจะ
ค่ะ
เพิ่มfertility และเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ในดิน แล้วก็เปลี่ยนเป็นเนื้อสัตว์
อืมใช่
วิธีที่สองก็คือใช้แผงโซล่าร์
ใช่ใช้พลังงานทางเลือกพลังงานที่สะอาดมากขึ้นก็คือช่วงกลางวันยังไงแดดมันก็ออกอยู่แล้ว
ใช่
แล้วการเกษตรกิจกรรมส่วนมากก็จะเป็นการที่เกิดขึ้นกลางวันอยู่แล้วค่ะเราก็เลยคิดว่าโอเคมันเป็นพลังงานทางเลือกที่ดี
อืม
ไม่ว่าจะใช้ในการรดน้ำปั๊มน้
แต่ว่าต้องปรับวิธีการใช้แทนที่จะคิดจะใช้เครื่องใหญ่ ก็ต้องหันมาใช้เครื่องเล็กๆที่ใช้
ำค่ะ
energy ที่ใช้ไฟหรือที่ใช้น้ำมันพึ่งเพิงน้อย น้อยกว่ามีประสิทธิภาพสูง
อืม ค่ะแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็ใช้แรงงานสัตว์มากขึ้น
ใช่ใช่
อย่างเช่นแทนที่จะเอา รถตัดหญ้าไปตัด ก็อาจจะปล่อยห่านเข้าไปกั้นรั้วไฟฟ้า
อืม
แล้วก็จัดให้ห่านกินพื้นที่ในบริเวณนั้นอย่างเช่นสวนผลไม้อย่างเงี้ยได้แต่ถ้าเอาวัวเข้าไปก็ไม่ได้นะมันจะพังหมด
ว่ามันต้องเลือก
มันต้องเลือก
ในโลกส่วนใหญ่ทำเมื่อ60 ปีที่แล้ว
อ๋อ
เราไม่ใช่ว่าต้องย้อนอดีตแต่ว่ามาเข้ามาเราต้องเอาบางอย่างสิ่งที่ดีจากการเกษตรสมัยก่อนเอามาปรับใช้สมัยนี้
ค่ะ อืม
เพื่อจะ แก้ปัญหาเพื่อจะปรับตัว ได้ต่อ climate change ต่อ การเสื่อมโทรมของธรรมชาติ
ค่ะ
และก็การเสื่อมโทรมของสุขภาพมนุษย์ด้วย
อืม
ว่าเรากินสิ่งที่ไม่เรากิน เรารู้อยู่แล้วเรากินอาหารแต่งปรุงเยอะมันก็ไม่ดี
ใช่ค่ะ
วิกฤตต่างๆ crisis ต่างๆที่เรากำลังโดยเฉพาะ nature health แล้วก็ climate change
อืม
มันไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ปล่อยให้นักการเมือง
แก้ปัญหาอย่างเดียว
จะปล่อยหรือบริษัท
อืม
หรือเทคโนโลยีมันแก้ไม่ทัน
ใช่ใช่มันแก้ไม่ทันจริงๆค่ะ
แก้ไม่ทัน เราแต่ว่าเมื่ออย่างนี้เราจะทำยังไง
อืม
เราสามารถเรามีบทบาทได้เราสามารถเลือก เราสามารถมี impact ได้แต่ละคน
เจ๊คิดว่าทุกธุรกิจและทุกคนเนี่ยสามารถเริ่มคิดตรงนี้ได้โดยเฉพาะในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นไม่จำเป็นต้องเป็นธุรกิจการเกษตรจะเป็นธุรกิจเสื้อผ้าจะเป็นธุรกิจเรื่องความสวยความงามอะไร
อืม
การที่คุณทำให้เกิด waste เยอะมันส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเลยคนต้องคิดเรื่องนี้ให้มากขึ้นอย่ามองแค่ตัวเลขหรือว่า margin กำไรได้เท่าไหร่ผลผลิตได้เท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ผลผลิต อืม
เพราะในอนาคตมันจะไม่ยั่งยืนแล้วเราจะไม่มีอะไรส่งต่อให้ลูกให้หลานต่อ อันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากฝากไว้แล้วกัน
อืม
ทุกคนที่ทำธุรกิจ
และ ก็ผู้บริโภคจะเลือกจะคิดว่า หลายส่วนจะเลือก บริษัทหรือเลือกสินค้าที่
เป็นแนวยั่งยืนมากขึ้น
ใช่ใช่
ใช่แล้วรวมถึงตัวผู้บริโภคเอง
ใช่
ใช่ค่ะ